สบายดีสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ 3 โมงกับ 46 นาที ทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า มากับบรรยากาศมืดๆ ครึ้มๆ มาได้บาดหนึ่ง ยามมื้อเช้าผัดหนาวทุกคน ยามกลางคืนก็หนาว พอสวยมาผัดแดดฮ้อน พอบ่ายมาจั่งซี้ผัดครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคน เอานำก็บ่ทัน สำหรับผู้เกี่ยวข้าวเนาะทุกคน คือยายแต๋วน่ะ ตาสงสารลาว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกำลังสิมัด ฝนผัดมาฮำทุกคน เพราะว่าเพิ่นกำลังสิมัดช่วงเที่ยงหั้นเด้ ช่วงเที่ยงกับบ่ายน่ะ ฝนผัดมาช่วงเที่ยงกับบ่าย พอดีมัดนะก็บ่ทันเปียกพอดีเลย เพิ่นกำลังเกี่ยว กำลังสิมัด นางดีว่าสิซอยเพิ่นอยู่ ผัดฮำไปแล้ว แล้วซอยบ่ทันนะ ฝนก็ถ่ามันแห้งจั่งมัดใหม่เนาะทุกคน มื้อนี้ก็วันศุกร์วันที่ 18 เด้อ ทุกหม่องทุกบ่อน กับบรรยากาศหัวลมปล่อยๆ พาทุกคนไปเก็บมะกอกเหลื่อม คันมันสิมีทุกคน จะว่าเบิดแล้วก็บ่จัก ไปพ้อก็อยู่ต้นมันพู้นแหละ ฮอดมะกอกเหลื่อมนะทุกคน บักหลายๆ มันหล่นเนาะ คือเสียงคนเคาะไม้ นี่พอแล้วทุกคน กินบ่เบิดดอก เก็บมะกอกเหลื่อม เก็บไปเก็บมา เพราะว่าเห็นไก่ป่าตัวบักใหญ่ทุกคน สิเป็นไก่แม่ก้นอยู่โอดโหดอยู่ มันจะไข่บ่ ดอกนางอัวน้อยทุกคน สบายดี สวัสดี พ้อกันยามมื้อแลงทุกคน จะไปเฮ็ดตาโลแท้ กินมะกอกเหลื่อมเด้อทุกคน บ่ได้อยู่บ่ได้เซา <laughs> โอ้ย เขาสิได้ยิน บ่ได้อยู่บ่ได้เซาทุกคนเด้อ ว่าสิพักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อน เพราะว่าฮอดอัน โรคคืดนำอำลำอำลำอยู่ บ่ได้พักผ่อน โอ้ย ถ้าบ่นั่งยากนะ มีแต่บักหินแห่นี่นะ บักขี้หินมันนั่งยากมันเจ็บ ตุ้มหูนางงามอะทุกคน นางเอาดอกไม้ใส่นะ กินมะกอกเหลื่อม <coughs> คอก็แห้ง อยากเป็นหวัดจักหน่อย รักษาสุขภาพหน่อยเด้อ เอฟซีสู่ทุกคน ย้านเป็นหวัดเจ็บเป็นไอ จิ้มกิน จิ้มกิน <coughs> ออกมันๆ มันๆ คือมะพร้าวหาวเนี่ย <coughs> บ่ได้เปลี่ยนเสื้อเลย อันนี้ทมไว้ นุ่งเสื้อตัวเก่า แต่ว่าเรื่องเฮาบ่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนบ่ทันทุกคน จักสิเปลี่ยนทันได้มื้อหนึ่งสามคลิป เสื้อผ้านะ <laughs> ซักนำก็บ่ทัน มันแนวเปลี่ยน เฮาเปลี่ยนตลอด เพื่อสิจบคลิปก็เหลือเหื่อแตกออกเลยเด้ กำลังมัน ไม้จิ้มพันหัก มาเด้อ เอิ้นรวม กินมะกอกเหลื่อมเด้อ แซ่บ มากินอยู่โคกนานู่น นายายแต๋ว ไม่จักหน่อย จักหน่อย ไปเก็บอยู่พู้นนะ มาพี้ก็ยังกินจังโหลดคือเก่า ไม้จิ้มหักทุกคน ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟซีทุกคนที่เบิ่งที่ชมนาตาลี ที่ยังว่าบ่เปิดบ่เหนื่อย บ่เปิดบ่นาย บ่เบื่อ อย่าพาเบื่อ อย่าพาเบื่อ อย่าพาเบื่อพานายนางได้ทุกคน คันเบื่อคันนายนางบ่มีหมู่ได้ อยู่เด้ เฮาจีบมากันนะ มัน อยู่เฮือนพอล่าน่ะหน่วยใหญ่มากอันนี้นะ โอ้ย นั่งบ่แซ่บบ่นัวเด้ จักสินั่งแนวใด ลงไป <laughs> ก็ได้ไปนั่งปีนข้างใส่ คันหูได้ทุกคน อันตุ้มหูกัด มัน หยิบเบิดมื้อก็บ่แล้วดอก บ่คักเด้ <laughs> มาจิ้มถืกขี้ดิน หน้าเฮาก็เป็นสีนี่ หน้าก็เป็นสีตุ้มหูเนาะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคนเอ้ย อันช่วงนี้กะตาสงสารคนผู้เกี่ยวข้าว ฝนก็เป็นตาซัง ตกเอานำก็บ่ทันนะทุกคน ฝนนะ ตาสงสารยายแตว เกี่ยวสองเทื่อกะฮำสองเทื่อยายแตวนะ คือจั่งมีขี้ดินบ่ โทษเด้อ มันๆ เด้ เนาะทุกคน คนเฮานี่ฮู้แต่หน้าผัดบ่ฮู้ใจ แม่นเบิด คือซุมื้อนี้ มีแต่ย้านลื่นกันเนาะ ย้านอิจฉากันซุมื้อเนี่ย เฮ็ดหยังทำหยังก็ได้ คือเขาเว้านะ ระวังที่สุดคือคนใกล้โต แม่นทุกคน คนใกล้โตเลยนะ คือพ่อนาตาลีผู้เพิ่นเสียชีวิตนะ ก็คนใกล้โตแหละ เฮ็ด คำปากคำเว้า นาตาลีก็คนใกล้โต ยืมเงินหมู่เพื่อนและยืม ยืมคักยืมแน่ ยืม เขาบ่ได้ยืมน้อยทุกคน ยืมหลายหลาย แต่แม่นซื้อรถก็ได้ฮอดสองคัน สองคัน สามคัน พันรถมอเตอร์ไซค์น่ะ รถจักรน่ะ เบิดกับบ่อน บัดไปถามบัดฮ้าย แต่ว่าคนเฮาคู่มื้อเนี่ย บ่เชื่อใจไผ เชื่อใจเจ้าของก็พอ <laughs> เชื่ออยู่ดอก แซ่บๆ ทุกคน เว้าหลายไป เว้าแฮงเว้าแฮงลา แฮงเว้าแฮงหลาย ระมัดระวังไว้แหละทุกคน เอากล้องไปทีนี้ ระมัดระวังไว้หั้นแหล้ว อะไรก็ได้ คำเว้าคำจาเนาะทุกคน ก่อนคิดก่อนเว้า ถ้าเว้า ถ้าเว้าไปแล้วล่ะ ถ้าเฮาเว้าบ่คิด ถ้าเว้าออกมาแล้วล่ะ คนที่ฟังนะ มันเป็นเขารับบ่ได้ เขาสิปวดหัวนะ บางเทื่อเขาก็ย่างหนี บางเทื่อก็เขาบ่อยากฟัง บางเทื่อก็สิขัดใจเขาทุกคน เฮาต้องคิดก่อนเฮาเว้านะเด้อ นาตาลี เฮาเคยเจอตัวเฮาเอง แต่เฮาหังบ่ปากดอก เฮาเซยอยู่ เพิ่นผู้เว้านะ เพิ่นมั่นใจแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเว้าถืก มื้อนี้บ่ได้ทาแป้งแต่งโปงทุกคน สดๆ สีอำลำ สีหมากหว้าสุก มันเด้ ไปจีบเบิดคืนคือสิคัก นาตาลีก็อยากเป็นหวัด จักเป็นอิหยัง คอแหบ เป็นนำแข้งผลบ่ อันผลนะกาปบนำก็บ่ทัน ตากผ้าห่มตากผ้าแพรเนี่ยเปียกเบิดทุกคน มาบาดเดียว คือบางใดนี่แหละ นาตาลีนั่งเบิ่งมัน นั่งถ่ายคลิปอยู่ อันผัวยายแต๋วก็กำลังสิมัดเขา ถ้าสงสารลาว กะแดดแดดได้ นาตาลีนั่งแนมอยู่ งูนเมฆมันไหลมา ไหลมา มันก็ขาว งูนเมฆน่ะขาวพูนๆ อยู่เด้ ขาวคือสิบ่มีฝนนี่ ขาวก็จ้า จะหักต่าง แต่มันไหลมา ไหลมาฮอดอัน คือจะว่าซึ่งนี่ ซึ่งทงนานี่แหละ แล้วก็ฟ้าน่ะดังหึ่นหึ่นขึ้นเลย ทุกคนดังหึ่นขึ้นขึ้นแล้วก็ แม่มันไหลมานั่น ปิดตะเว็นนี่มันก็มืดตึ๊บ แล้วก็ดังฟ้าแล้วก็ดังหึ่มหึ่มแล้วตกเลย อันข้าวอีแต๋วก็เปียกกระบอนเลย เอานำบ่ทัน แทบไปจิ้มจนลิบ ขอบบุญขอบคุณเด้อ ที่ทุกคนที่นั่งเบิ่งนั่งชมตอนนี้ เสียเวลาสละเบิ่งสละไปชม ขอบบุญคุณหลายๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เงินในนองทองไหลมาให้ขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวย คนเฮานะอีหยังก็ยังทุกคน ถ้าความดีความงามทุกคนจั่งสิขึ้น จั่งสิรวย จั่งสิร่ำสิรวยเนาะ ถ้ามีแต่ความขัดอกขัดใจกันมันก็บ่ขึ้นบ่เกินทุกคน จักโมงจักยามแล้วบัดนี้ กล้องเฮามัน อันนาฬิกามันบ่เป็นสีแดงคือของหมู่ คือของหมู่เขาเป็น อันนาฬิกามันเป็นสีแดง เฮาเลยสิฮู้ อันนี้สีขาวไตมาลาดอยู่ทำจาน กล้องก็กล้องโทรศัพท์ของหลานทุกคนเอ้ย ตะกี้เฮาก็ว่าสิบ่เฮ็ดลงยูทูบนะ อันน้องสาวเพิ่นให้เฮ็ด เอาโทรศัพท์ลูกเพิ่นแหละมาให้เฮา โทรศัพท์กันเฮ็ดก็ได้อยู่เนาะ หากแต่ว่าโทรศัพท์มันอยากสั่น เพราะโทรศัพท์นะ 3,000 บาทหนึ่ง ถ้าเป็นเงินบาทครับทุกคน มันบ่ได้กันสั่นหั้นนะ เวลาเฮาย่างแล้วมันจะคืออัน คือคลื่นนี่มันเลยบ่เที่ยงหั้นนะ นาทีจะมาเมื่อยครึ่งนะปวดเบิด อันนี้กกแขนทุกคน เวลาเฮาย่างถ่ายคลิป เฮาจับย่างนะ ครึ่งปวดเบิดแขน เพราะว่าเฮาสิครึ่ง เฮาใช้สมาธิเที่ยงๆ เฮาครึ่ง บ่ให้กล้องสั่นหั้นนะ ถ้าว่าเฮาบ่ครึ่งเนี่ย โอ้ย ซ้ำหัวหมอแคนเลยเนาะ ระวัง ระวังนาตาลีนะ เอฟซีกะหลั่งมา ป้าอ้วนบ่ เพิ่นก็มาขอหมกน้อยหมกหนึ่ง ให้ไปเลยเด้อป้าอ้วนเอ้ย แซ่บบ่ สีหน้านาตาลีไปปานสีหมากหินแห่นะ สีเดียวกันเลย ไปทาหยังมาสีนี่บ่ โอ้ย คือจะว่าก่อนออกเฮือนมาทาแป้งว่าทาวับทาวับ สีหมากหินแห่สีเดียวกันเลย <laughs> อิ้ว มาเพื่อของหัวผู้เดียวนะ บ่ได้สนใจ อย่ามาท้วงมาตื่นนะแถวนี้เด้อ ข่อยหัว ข่อยม่วน ข่อยหัวผู้เดียวข่อยเด้อ ไปแล้วทุกคน พ้อกันใหม่หลายเวลานาทีแล้ว จะมานั่งเว้าแหวะตีนยันลงนอกน้ำ เพราะว่านาตาลีน่ะไม่อยากเบิ่ง ขี้คร้านเบิ่งเด้อ เพราะว่ารีแม่นรีแม่นความ ขี้คร้านเบิ่ง ขี้คร้านชม ในเว้าแต่เรื่องเก่า พ้อกันใหม่ทุกคน มื้ออื่นเช้า สบายดี บัดนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลี ที่อุตส่าห์เบิ่งเนาะ ที่ว่าสละเวลา เสียเวลาเบิ่งนาตาลีเนาะ เบิ่งบ่จบก็ขอบคุณ เบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็ขอบคุณ เบิ่งจบก็ขอบคุณ บ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณค่ะ ร่ำรวยค่ะ